พี่ตัวเองเออ
เพิ่มไหม
ที่มาร์คตัวเองนี่กลิ่นหวานดีนะ เออค่ะที่หอมใบเตยมากเลยอ่ะตัวเองซื้อจากที่ไหนอ่ะ
วิทยา
วิทยา
อืม
อ้าวแล้วที่ตัวเองบอกสายไหมอ่ะ
เอาก็นี่ไงสายไหมอะ
สายไหมอ๋อเออดีเนาะตัวเองมาร์กอันนี้คือแบบเขามีที่แปรงปัดหน้าด้วยอ่ะ
โอ้ยอันนี้เลยมันมีมาร์กหลายอย่างมาร์กได้เยอะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยตัวเองดูแลเขาดีมากเลยอ่ะ
เป็นตบก็ได้นะเป็นน้ำตบ
เฮ้ยตัวเองอย่างอย่างนี้สิคะ
ได้หมดเลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
จิรายุ
การ์ด
ตัวเองเนี่ยดีจังเลยนะขนาดเขาป่วยอ่ะตัวเองก็มาดูแลเขาด้วยอ่ะ
โอ้โหเขาอยากดูแลแฟนเขาอะจี ทำไมอะทำไมดูแลไม่ได้เหรออืมอืม
อุ้ยอะไรในห้องพยาบาล
มีคนอยู่
อีการ์ดครูหมอไม่อยู่เหรอ
ก็แหกตาดูสิไม่เห็นคือไม่อยู่
ทำไมถามดีๆจะอวดสามีไง
โอ้ยอุ้ยอย่าทำอย่างนี้สิ
นี่แหละคู่ใหม่ๆก็แบบเนี้ย
เนี่ยตั้งแต่เขาป่วยนะ
โอ้ย
เขาดูหน้าโทรมไปเป้าอ่ะ
ทำไมตัวเองพูดอะไรอย่างนั้นเรา
ก็หน้ามันโทรมจริงๆอ่ะ
ไม่โทรมตัวเองนี่ถ้านี่คือโทรมนะอันนั้นน่ะตายแล้ว ตัวเอง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ตัวเอง ขนาดตัวเองหน้าโทรมนะตัวเองจำไว้นะตัวเองน่ารักที่สุดเลยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
มันเที่ยววะตัวเองว่าตัวเองหน้าโทรมเดี๋ยวเขาไปมาร์กหน้าให้มา
อุ๊ยที่เคยทำแบบประจำประจำมาหรอ
แบบที่ตัวเองชอบอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมาร์กแน่นๆเลย
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวคนแถวนี้เขาอิจฉา
ไงคิดว่ามีแบบมีแฟนคนเดียวไงโถแฟนบ้างดีกว่าฮัลโหลที่รัก
เออทำไมวะเธอเอง
ที่รักทำอะไรอยู่หรอคะ
ก็ทำไมก็มาซื้อของให้อาจารย์ครับมีอะไร
ตัวเองมาหาเขาตอนนี้ได้ไหมอะ
เขาไอ้นี่อยู่เขาทำนู่นทำนี่อยู่ทำธุระให้อาจารย์
ตัวเองมาหาเขาอยู่นี้เลยและตัวเองนะซื้อที่มาร์กหน้ามาให้เขาด้วย
อ๋อที่มาร์กอะเหรอเฮ้ยเขาซื้อไม่เป็นตัวเอง มันเป็นแบบไหนซื้อไม่เป็น
นี่ตัวเองคือมาร์กอันนั้นนะนะเขาชอบชอบอะที่เราแบบเพิ่งมาร์กไปเมื่อวานก่อนน่ะกลิ่นใบเตยใช่ไหม
โอ้ยใช่เลยตัวเอง
เอออันนั้นหอมหอมอ่ะ
เขาเลือกเกรดสูงสุดเลยนะ
อืม
เอ้ยตัวตัวเองตัวเองเอาที่มันเป็นใบเตยอ่ะสีสีเขียวๆอ่ะเออหอมดี
แล้วจะให้ซื้อที่ไหน
เออที่ไหนก็ซื้อมาเถอะนะเอาที่เร็วที่สุดอ่ะตอนนี้เลยนะบัดนาวค่ะ
สายไหมไหมล่ะ
เออที่ไหนก็ซื้อมาเถอะ
เอาสายไหมเนาะ
ค่ะ ได้เลยนะที่รักโอ้ยพูดหวานเชียร์
เออเออเออ เคเค
คุยไม่ต้องบอกคิดถึงก็ได้
อะไรคิดถึงใครคิดถึงใคร
วางไปแล้วมั้ง โอ้ โอ้ปวดหัวอยู่ๆก็ปวดหัว
โอ้ไม่เป็นไรนะตัวเอง ตัวเองตัวเองตัวเองทำใจดีๆไว้นะ
คิดว่ามีแฟนคนเดียวเหรอยะ บนโลกเนี้ยเขาก็มีแฟนกันได้งั้นแหละค่ะ นี่ตัวเองเออ
เพิ่มไหม
ที่มาร์คตัวเองนี่กลิ่นหวานดีนะ เออค่ะที่หอมใบเตยมากเลยอ่ะตัวเองซื้อจากที่ไหนอ่ะ
วิทยา
วิทยา
อืม
อ้าวแล้วที่ตัวเองบอกสายไหมอ่ะ
เอาวันนี้ไงสายไหมอะ
สายไหมอ๋อเออดีเนาะตัวเองมาร์กอันนี้คือแบบเขามีที่แปรงปัดหน้าด้วยอ่ะ
โอ้ยอันนี้เลยมันมีมาร์กหลายอย่างมาร์กได้เยอะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยตัวเองดูแลเขาดีมากเลยอ่ะ
เป็นตกก็ได้นะเป็นน้ำตก
เฮ้ยตัวเอง
ได้หมดเลย
อย่าอย่างนี้สิคะเขาเขามองอยู่เดี๋ยวเขาอิจฉา
ทำไม จะเลิกไหมล่ะ ทำไมอะบอกอย่าอย่างนี้อยู่ๆมาห้ามอะไรอะอุตส่าห์ซื้อมาให้จะเลิกไหมล่ะ
ไม่ไม่ ไม่ที่รัก
เลิกแม่งเลยดีกว่ามาร์กหน้าให้อ่ะไปถึงอยุธยาน่ะเลิกแม่งเลยวะ
ที่รัก ที่รัก ไม่ไม่เลิกที่รัก มาร์กเลยมาร์กให้เต็มที่เลยที่รัก
เออ
มาร์กไปเลยเอาให้หมดเดี๋ยวฝั่งนั้นเอาไปใช้
อุ๊ยชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมเนี่ย
ทำไมอะคะ
เหมือนดัมเบิลดอร์เลย
คนหนึ่งก็ไม่รู้จักที่มาร์กหน้า
อืม
อีกคนหนึ่งก็ไม่รู้จักโรตี
โง่โง่เนาะตัวเอง
แม่งเหมาะกันดีว่ะ
โง่เหี้ยอะไรกูรู้จักโรตีกูเด็กช่างเฮ้ยมึงทำไม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นที่รัก
พวกมึงทำไม
ทำไมอ่ะ
ที่รัก
ก็คุยอยู่แค่สองคนแน่จริงมือก็ข้ามมาดิ
ห้ามทำไมวะ คนมีเรื่องห้ามทำไมเลิกจบ
ก็เขาไม่อยากให้ตัวเองเป็นอะไรไง
อย่าแตะกู
ที่รัก
มาร์กเองไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า